Introducing first from the blue corner at 32 years of age with a fight record of 29 fights, 22 wins and 7 losses, representing the USA, Henry Lee.
หนุ่มอเมริกันเชื้อสายเวียดนามครับเฮนรี่รีวัย
และสำหรับนักชกในมุมแดงของเรานะครับ
32ปี
อายุ 25 ปีครับ ชกมาแล้ว 68 ครั้งชนะมา 45 ครั้งแพ้มา 20 ครั้งนะครับ
โอ้โห ได้ยินชื่อค่ายแกนี่เปรี้ยวปากครับเข็ดฟันขึ้นมาทันที
จากเลยประเทศไทย แรมโบ้ ส้มตำยำซีดซา
หนุ่มจากจังหวัดเลยครับแรมโบ้ส้มตำยำซีดซาด
อ่ะดูสัดส่วน169 170ครับ อายุเนี่ย7ปีครับแรมโบ้25ครับเฮนรี่32ครับ เป็นตีอเมริกันเชื้อสายเวียดนามครับเฮนรี่ลี
ตอนนี้ก็ไปเปิดยิมมวยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮนรี่ลีครับ
รุ่นใหญ่ไปแล้วครับตอนนี้ครับ และเป็นมวยซ้ายนะเฮนรี่ลี
เกี่ยวไว้ได้ครับแรมโบ้ ตบฮุกขวาไปแล้วครับเฮนรี่ลีเดินหน้าเข้าเบียดทันที ประเภทเดินชนเดินลุยอยู่แล้วครับเฮนรี่ลีเราเห็นฟอร์มกันมาหลายครั้งแล้วครับ
แรมโบ้นี่ต้องระวังให้ดีครับ หมัดซ้ายของแกนี่ฉมังใช้ได้ครับเฮนรี่ลี มีแข้งซ้ายมาครับแรมโบ้ ซ้ายกับขวาครับอ่ะซ้าย อเมริกันครับขวาเมืองเลย
ทิ้งจังหวะกันออกนะครับซ้ายกับขวาครับแต่ว่าตอนนี้แรมโบ้ดูเหมือนว่าจะเล็งนานไปนิดนึง
อ่ะจับเททิ้งไปครับแรมโบ้ โอ้ดูเฮนรี่ลีแกจ้องครับ
ดันไปครับดันไปยังทำอะไรไม่ได้ครับตีได้ทีนึง หัวซ้ายตามคืนทันทีครับแรมโบ้ แต่พิจิตรก็วัยรุ่นใจร้อนครับ
ไม่ถูกใจครับ
ยังคงออกอาวุธอย่างต่อเนื่องนะครับเฮนรี่ลีครับโอ้โห
โอ้ ยโดนเต็มเต็มครับซ้าย
น่าจะเป็นประเภทวงในนะครับแรมโบ้แต่ว่าจะเกาะไม่ได้ครับ
ต้องระวังหมัดครับ สอดแขนได้ไหมแรมโบ้ โอ้ยังสอดแขนไม่ได้ครับ
อัปเปอร์คัตมาแล้วโอ้โหต่อยลำตัวด้วย
โอ้มีแข้งซ้ายครับแรมโบ้อะ
ต้องเร็วกว่านี้นะครับแรมโบ้ไปรอรับก่อนครับโอ้โห
ไม่ดีครับไม่ดีครับแรมโบ้
รับไป3คืนมาแค่1
โอ้แข้งก็ ออกน้อยไปหน่อยครับแรมโบ้ โอ้กลายเป็นเฮนรี่ลีชิงจังหวะ ดีกว่าครับ
เกี่ยวไว้ทำไงครับคืนแข้งซ้าย
โอ้ย ยังไม่โดนครับซ้ายของแรมโบ้ โอ้แต่หมัดชุดของเฮนรี่ลีนี่น่ากลัวครับ ผมเมาหรือเปล่าครับแรมโบ้
แหมแก หวีผมสลอเลยครับแรมโบ้ ดูหมัดของเฮนรี่ลีครับ โอ้โดนเททิ้งลงไปไม่มีอะไรครับ หัวเต็มเต็มแข้งครับแข้งซ้าย
โอ้ยดูหมัดซ้ายจูบเต็มๆครับ
โอ้โหงัดศอกซ้ายลูกนี้ แหมมัวแต่เงื้อง่าราคาแพงเลยครับ
โอ้ต้องเปลี่ยนโหมดจากแรมโบ้มาเป็นร็อกกี้ได้แล้วครับ <laughs> ยกนี้ โอ้เฮนรี่ลี ยังเดินขู่อยู่ครับ
แต่เริ่มมีแข้งขวาแล้วครับแรมโบ้แต่ว่าเฮนรี่ลีก็เร่งเหมือนกัน ผ่านกันไปยกแรกนี่ก็พอจะรู้แล้วครับใครเป็นยังไง นักมวยนี่ต่อยกันไปนี่รู้เลยครับคู่ต่อสู้อาวุธหนักอาวุธเบา จิ้มลำตัวขึ้นหน้า
มายังมีแข้งขวาคอยโต้ครับแรมโบ้
โอ้แกจะเล่นวงในครับแต่ว่ามันตียังไม่ได้ครับ พอเฮนรี่ลีนี่แกก็ถือว่าไปเลยนะครับเรื่องของมวยครับเรื่องของป้องกันการแก้
โอ้แล้วหมัดโดยเฉพาะหมัดอัปเปอร์คัตนี่ดีมากครับเฮนรี่ลี
พยายามเดินแทงเข่าครับแรมโบ้
อ้าวแรมโบ้ครับยังไง
ต้องต่อยให้ซีซาร์หน่อยเลยครับแรมโบ้
โอ้ เหมือนจะมี ช้ำๆที่บริเวณจมูกด้วยครับแรมโบ้
โอ้ดึงจังหวะต่อยครับเฮนรี่ลี เข้ามากอดมันทำอะไรไม่ได้เลยครับ
มันทื่อไปหน่อยครับแรมโบ้
เอาหลุดครับโอ้โหอันตรายครับ รัดมาตี
แทนที่แรมโบ้จะตีกลายเป็นเฮนรี่ชิงตีก่อนครับ
โอ้ฮุกซ้ายไม่โดนครับแรมโบ้ วืดไปวืดมาอัปเปอร์คัตข้วาโดนอีกแล้ว
โอ ย
โอ้โหแกจะมุดอย่างเดียวเลยครับแรมโบ้ตอนนี้ โอ้ช้ำไปหมดแล้วครับใบหน้า
โอ้โดนหมัดตัดลำตัวอีก โอ้แกจะกอดอย่างเดียวเลยครับตีไม่ได้ครับแรมโบ้
แกจะรักอะไรขนาดนั้นครับจะกอดท่าเดียว แต่คือแข้งคือเข่าดีครับ ต้องออกเยอะๆครับแข้งของแรมโบ้ครับของดีมีอยู่กับตัวอยู่แล้ว หมัดซ้ายมาจะกอดเลยแล้วครับจะกอดแล้วโอ้โห
โอ้โดนศอกครับ
เฮนรี่ลีไม่ยอมครับตอนนี้เอาศอกมาแก้
โอ้แตกหรือเปล่าครับแรมโบ้
โอ้ยดูครับโดนมึนไปมึนมาแล้วครับโอ้ หมุนไปหมุนมาแล้วอัปเปอร์คัตขวาร่วงเลยครับ
โอ้ยไม่ไหวครับ โอ้มีเลือดด้วยครับช้ำไปหมดเลยครับแรมโบ้
โอ้ก็คงหมดแรงด้วยเลยครับ
โอ้แตกครับบริเวณตาขวาครับ โอ้ต้องดูภาพช้าเลยครับโดนอะไรเข้าไปบ้างครับ
แข้งซ้ายนี่ได้นะครับแต่ว่าโดนอัปเปอร์คัต โอ้เลือกเอาเลยครับดูครับจ้องเขม็งแล้วก็งัดอัปเปอร์คัตลูกนี้ร่วงพลอยลงไป
โอ้เป็นอัปเปอร์คัตขวาครับ โอ้ทิ้งตัวเลยครับแรมโบ้ จิ้มซ้ายก่อนครับแล้วตามด้วยอัปเปอร์คัตขวา โอ้อาจารย์พิจิตรแม่เซฟสุดยอดครับดูกรรมการครับ นี่ครับ โอ้แขนขวานี่รองศีรษะนักมวยไว้ก่อนเลยครับ
Knockout Blue Corner!
แล้วก็เป็นเฮนรี่รีจากสหรัฐอเมริกาครับชนะเทคนิค Knockout ครับ TKO ในยกที่2ครับ